จะแจกเราหรือเปล่านะครับวันนี้ ไปกันต่อครับวัยรุ่นโอ้โห มาไม้เดียวอะไรครับเนี่ยโอ้แต่คูณยี่สิบนะคุณดูลืมดูคูณครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทกันเลยทีเดียวเชียวนะครับคุณดู เอาเรื่องดู ของจริงของแท้คุณดู โอเคครับขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้ก็มาพบกับผม หมูในสนั่นจอเช่นเคยนะครับมาดูและเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกม Anubis ของค่าย PG นะครับคุณดูตัววันนี้พกมาห้าสิบบาทกันเช่นเคยนะครับคุณดูจะเริ่มไต่ที่เบ็ด ห้าให้ทุกคนดูเช่นเคยนะครับไปดูกันเลยครับคุณดู จะแจกเราหรือเปล่านะครับวันนี้ ไปกันต่อครับวัยรุ่นโอ้โห มาไม้เดียวอะไรครับเนี่ยโอ้แต่คูณยี่สิบนะคุณดูลืมดูคูณครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทกันเลยทีเดียวเชียวนะครับคุณดู เอาเรื่องดู ของจริงของแท้คุณดู มา สวยงามไปดี เออ โอ้โหอนูบิส ตัวแพง เทฟาโรนะครับ คูณยี่สิบห้าสิบเอ็ดบาทเท่าไหร่กันนะครับคุณดูโอ้โห หนึ่งพันสามสิบบาทนะครับคุณดู โคตรเอาคุณดู ตึงจัดบอกเลยวัยรุ่น เออมา สวยงามไปดีคุณดู เออมาอีก อย่างนี้ต้องอย่างนี้คุณดู โอ้โหเอาเรื่องคุณดูคูณยี่สิบแปดนะครับสี่สี่บาทเท่าไหร่กันนะครับโอ้โหหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสองบาทกันเลยทีเดียวเชียวนะครับคุณดู เออของจริงคุณดูของจริงว่ะ ไม่แล้วครับ วายลงจังหวะนี้โอ้โหตัวคูณเปิดแล้วจังหวะนี้คุณดูยังไงกัน โอ้โหไม่ไหลต่อนะครับคุณดู สี่ร้อยห้าสิบบาทกันเลยทีเดียวเชียวนะคุณดู โอ้โหตัวแพงมาโอ้โหคุณไม่เปิดนะคุณดู โอ้โหยังไงคุณดู โอ้โหตาช่างตัวแพงคูณมา โอ้โหคูณแปดร้อยยี่สิบบาทโอ้โหเก้าร้อยหกสิบบาทเลยครับคุณดู เอาเรื่องถ้าคูณเยอะนี่ผมบอกเลยนะครับรวยครับ อุ้ยตาช่างมาซ้ำอีกแล้วคุณดู เออตัวคูณมา โอ้คูณสามเองคุณดูสองร้อยสี่สิบแปดบาทคูณสามเท่าไหร่กันนะครับคุณดูเจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะครับคุณดู เออของจริงคุณดู เอาเรื่องจัดๆเลยนะครับ มา มาครับ เออ ของจริงคนดู เท่าไหร่กันนะครับคนดู โอ้โหสี่สองบาทเลยทีเดียวเชียวครับคนดู มา ตัวแพง อุ้ยตัวไม่แพงคนดู อะไรครับเนี่ย แจกถูกจัดเลยคนดู มาดิ สวยงามกางเขน คิวต่อดิโอ้โหคูณห้าสิบเปิดครับคนดู ว้าว แปดบาทคูณห้าสิบสี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาทคนดู ตอนตังเยอะๆไม่คูณเยอะสักทีนะครับคนดู ถ้าคูณเยอะนี่บอกเลยโคตรตึงโคตรปังคนดู โอ้โห หลอกบ่อยจัดเลยคนดู วันนี้อย่าหลอกพี่นะ ขอหน่อยเอ้ย ถึงหรือเปล่านะครับมาดู มาอีก สวยงามไปดี โอ้โห มา วายลงจังหวะนี้ยังไงคนดูเคต่อไปดิคิวมาโอ้คิวไม่มานะครับคนดูแต่คูณยี่สิบห้าเปิดครับยี่สิบแปดบาทคูณยี่สิบห้านะครับเจ็ดร้อยบาทเลยทีเดียวเชียวนะครับคนดู เออเอาเรื่องอยู่นะ ใครบอกว่าอโนบิทไม่แจกนะครับมาดูวันนี้ดูกันละกันนะครับ มากันต่อครับคูณใหญ่จะเปิดอีกหรือเปล่านะครับมาดูโอ้วายลงอย่างนี้ คูณมาโอ้สวยงามครับคุณดู โอ้แต่คูณน้อยจัดเลยครับคุณดูแปดสิบแปดบาทคูณหกนะครับโอ้ห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับคุณดู มาครับขอขึ้นเบสสิบสักสองไม้แล้วกันครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับคุณดู โอ้โหสองร้อยมาโอ้โหคูณห้าไปดิ ไหลต่อโอ้ไม่ไหลต่อนะคุณดู สองร้อยหกสิบบาทคูณห้าโอ้โหหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบบาทเลยนะครับคุณดู โอ้โหมาอีกสองไม้นะคุณดู แจกหรือเปล่า เออมาคุณดูคูณเปิดแล้วจังหวะนี้โอ้คูณน้อยจัดเลยคุณดู โอเคครับคุณดูวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใน อี พี หน้าเลยนะครับคุณดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.